สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอสาธิตการใช้งานเครื่องวัดความชื้นวัสดุ โมเดล PMS-713 วัดความชื้นโดยใช้หลักการ Conductive ครับ ในเซตนะครับจะมี pin ให้เรา1คู่นะครับสำหรับเปลี่ยนถ้าหากว่า pin ในการวัดนะครับเกิดเสียหายหรือว่าชำรุด ปุ่มกดและการใช้งานครับ เปิดเครื่องครับด้วยการกดปุ่ม power ครับ ปุ่มกด Hold ครับจะเป็นการ Hold ค่าการวัดนะครับ เมื่อกด1ครั้ง ที่หน้าจอครับจะมีไอคอน Hold ขึ้นมานะครับ ต้องการสิ้นสุดการ Hold ค่าการวัดครับ ให้กดที่ปุ่ม Hold อีกครั้ง ปุ่มกดต่อมาครับคือปุ่มกดเลือก Material นะครับ Material 1 ครับจะเป็นการวัดคอนกรีตหรือว่าวัสดุที่ไม่ใช่ไม้นะครับ ถ้าหากกด Material เป็น 2 ครับจะหมายถึง Material ที่เป็นไม้นะครับสำหรับการเลือก Material นะครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ ถ้าหากวัดวัสดุที่เป็นไม้นะครับ ให้เลือกเป็น Material 2 ถ้าหากวัดวัสดุที่เป็นคอนกรีตหรือว่าไม่ใช่ไม้นะครับ ให้เลือก Material 1 นะครับ การใช้งานนะครับก็ไม่ยุ่งยากเลยครับ ก็เพียงแค่นำเซ็นเซอร์นะครับ ไปจิ้มที่วัสดุ จิ้มเข้าไปลึกประมาณ 2 มิลนะครับ หรือว่าประมาณสักเกือบที่จะสุดของ pin นะครับ ก็จะทำการอ่านค่าการวัดที่หน้าจอเลยครับ ถ้าต้องการโฮค่าการวัดก็แค่กดโฮนะครับ ก็แค่นี้ครับ แล้วผมจะลองนะครับ ดึงวัสดุออกจาก pin นะครับ แล้วก็มาดูค่าที่โฮก็จะเห็นว่าอ่านค่าที่ 34.8% นะครับ แล้วก็กดโฮครับเพื่อยกเลิกการโฮค่านะครับ ก็จะได้ค่าเป็น 0% นะครับ และต่อไปครับจะเป็นการสาธิตการเปลี่ยน pin นะครับ ถ้าหากว่าในการใช้งานเนี่ย pin ของเราเกิดชำรุดหรือว่าเสียหายนะครับ ก็แค่หมุนออกมานะครับ แล้วก็หยิบพินใหม่ขึ้นมาครับ แล้วก็สกัดเหมือนเดิมนะครับ โดยให้เอาด้านแหลมนะครับ จิ้มไปก่อน แล้วก็หมุนกลับเข้าที่ตรงช่องล็อกนะครับเสร็จแล้วครับผม เท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ ก็เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองวัดดู และผมก็ขอนะครับจบการสาธิตการใช้งานเครื่องวัดความชื้นวัสดุโมเดล PMS-713 เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ